ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีลำสาลีนะครับ แยกลำสาลีเนาะ นี่สถานีนี้สำคัญอย่างไรครับสถานีนี้เป็นสถานีที่เชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีส้มไปดูกันเชื่อมตรงไหน ตัวสถานีทางเข้าออกตรงนี้ก็ถือว่ากว้างนะ ตรงแยกลำสาลีถือว่ากว้างกว่าสถานีอื่นๆนะ มันพอๆกับที่สำโรงเลยก็กว้างอย่างนี้เลย ถือว่ากว้างใช้ได้อยู่ ซึ่งมีทางออกไปสองทางนะแยกกันปกติทางออกจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมอันนี้อยู่ฝั่งออกไปนะฮะ เนี่ยทางออก แล้วเราก็ออกครับ แล้วก็ชิ่มเลย ออกได้แล้วจื๊บ แล้วเราก็มีห้องน้ำอยู่ด้วยนะตรงทางออก เดี๋ยวเราดูฝั่งนี้ก่อน ทางออกฝั่งนี้มีลิฟต์ด้วยนะแล้วก็มีทางขึ้นลง นี่ ซึ่งจะเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีส้มตรงนี้เลยเนี่ยสถานีอยู่ตรงนี้นะครับเดินเข้าไปเลย เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งนู่น ก็จะเป็น แยกลำสาลีนะฮะนี่ ข้ามแยกเลยแล้วก็มีสะพานตรงนี้นะครับ โน่นเห็นรถไฟฟ้าไหมรถไฟฟ้าไปไกลๆเลย แล้วไปดูอีกฝั่งหนึ่งที่เชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับ ซึ่งอนาคตนะครับสถานีนี้ก็จะเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลด้วยนะ แต่จะจุดไหนก็ยังไม่รู้ นี่ ฝั่งนี้เลย นี่ก็เชื่อมกับสายสีส้มเหมือนกันฝั่งนี้ทางลง ไป ลงไปดูกัน ซึ่งจะมีลิฟต์นะ มีลิฟต์อยู่ เนี่ยลงลิฟต์ก็สบายอยู่ ทางลงครับไปครับ สูงนะ นู่นฝั่งนี้ก็เป็นอาคารรถไฟฟ้าสายสีส้มนะฮะ นี่ถึงแล้ว ลงข้างล่างแล้วนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสะพานลอยขึ้นไปข้ามฝั่งฝั่งนู้นได้เลย เราก็ลงมาถึงนี้แล้วเดินมาดูสิ นี่ตัวสถานีนะฮะสถานีก็เดินมาอีกตรงราม56ก็จะมีสถานีอยู่นะ สถานีรถไฟฟ้าสายสี ก็ปิดอยู่นะครับเนี่ยทางเข้าไม่ได้เปิดนะ แต่เนี้ยตัวสถานีครับ ตอนนี้ก็คืนผิวจราจรหมดแล้วนะของรถไฟฟ้าใต้ดิน ตอนนี้ข้ามมาครึ่งทางนะเดี๋ยวเราจะข้ามไปอีก เราจะไปทางบางกะปินะ เราต้องรอรถนะ ข้ามได้แล้ว โอ้เหมือนที่ญี่ปุ่นเลยเดินสวนกันมา นี่ ฝั่งนี้ก็จะมีสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มเช่นกันนะฮะ ตรงนี้ครับ แหม แต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะเปิดนะสายสีส้มเพราะยังมีข้อพิพาทกันอยู่ อีกสักพักแหละ แต่ตรงใต้ดินนี้ก็ 99% ละมั้งข้างล่าง เพราะข้างบนเสร็จแล้วคืนปีศาจรหมดแล้วนะครับ และนี่ก็คือสถานีแยกลำสาลีนั่นเองอนาคตจะเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีส้ม เจริญแล้วครับย่านบางกะปิของเราแต่เดี๋ยวก่อน อนาคตเนี่ยตอนนี้กำลังจะทำอยู่สกายวอล์กนะครับเห็นว่าจากลำสาลีไปนี่เลย ไปนู่นไปสถานีบางกะปิแต่ น่าจะไม่ทำเนาะแต่ถ้าน่าจะทำจากบางกะปิ มา แถวนี้นะครับเพราะว่าเราไม่เห็นที่เสาเราไม่เห็นปุ่มน็อตนะครับ ปุ่มน็อตของสกายวอล์กนะครับ เนี่ยครับตัวน็อตที่ผมว่าอยู่ที่ตรงเสาเนี้ยครับ แต่ตรงที่ไปสถานีลำสาลีไม่มีนะครับแปลว่าน่าจะทำ จากสะพานข้ามแยกบางกะปิมาจนถึง ท่าเรือคลองแสนแสบนะครับซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นคลองแสนแสบ ฝั่งนู้นก็เป็นตลาดบางกะปินะครับซึ่งจะมีสกายวอล์กอยู่ใต้สะพานข้ามแยกนะครับ และนี่คือคลองแสนแสบนั่นเอง และข้างหน้าผมนี้ก็จะเป็นตลาดบางกะปินะครับ ซึ่งเป็นแยกที่จากถนนลาดพร้าวเข้าถนนศรีนครินทร์นะครับ และข้างหน้าที่โครงสร้างใหญ่ๆก็คือสะพานข้ามแยกบางกะปิและก็สกายวอล์กนะครับสกายวอล์กจะอยู่ข้างล่างนี่ครับ จะเชื่อมกับสะพานตัวนี้แหละ เข้าไปตรงนั้น จะเป็นสกายวอล์กนะครับซึ่งจะมีปุ่ม เขาเรียกน็อตนะครับน็อตที่เสาครับจะเป็นตัวโครงสร้างสะพานสกายวอล์กและตรงนั้นน่าจะเป็นลานหยุดพักนะครับ ที่เขาบอกจะทำสวยๆนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงทางแยกนี้แล้วก็ทางแยกบางกะปิตรงนู้นนะครับ เราหันมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ ก็จะไปทางสถานีลำสาลีที่ผมมาเมื่อตะกี้ครับและเนี่ยจะเห็นที่เสามีน็อตอยู่นะครับ ก็จะเป็นตัวโครงสร้างของ สะพานสกายวอล์กนั่นเอง ครับเมื่อเสร็จแล้วเสร็จการเดินทาง ด้วยรถไฟฟ้าซึ่งตอนนี้ก็เปิดแล้วนะครับ และการเดินจากสถานีไปจุดต่างๆที่อยู่ทางย่อยที่ไม่มีสถานีรถไฟฟ้าก็ใช้สกายวอล์กได้นะครับ ซึ่งเดินจากสถานีบางกะปิไปถึงนิด้าได้เลยแล้วก็มาลงท่าเรือคลองแสนแสบนะครับ